เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Garage จรัญ สามสี่ นะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มาเปลี่ยน Piranha Flex Bar นะครับ ที่ pre-order เอาไว้นะครับผม อันนี้ก็ตอนนี้สีเงินนะครับ เริ่มมีอะไรมาเข้ามานะครับ เพราะว่าเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อชิ้นงานเนี่ยเนี่ยถ้าเดี๋ยวให้ดูนะครับโฟกัสแป๊บนึง เนื้อชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้มือผมเปียกนะครับ ก็คือ ตัวชิ้นงานของ งานกัดนะครับ นี่เห็นดูชัดๆไหมว่ามันละเอียดมากนะครับ ยิบยิบเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะแบบ อืมพระเจ้านี่มันเงางามอะไรขนาดนี้น้องน้องยองใยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับ สามารถใส่กับประกับแฮนด์เดิมนะครับของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับใส่ด้วยกันตรงรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มมานะ แล้วเราติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าใส่มาแล้วทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ เพราะรอบนี้ลูกค้าใส่กระจกไฟแฮนด์ด้วยนะครับ โอเค ไปเลย let's go ตอนนี้นะครับเรากำลังลองปรับท่า position riding ดูนะครับ ว่าลูกค้า happy ไหมนะครับ นี่ลองดู ท่าเปลี่ยนไปนะครับ เขาก็จะรู้สึกไม่ชินนะครับ โอเคแล้วใช่ไหมครับ ปรับแล้วใช่ไหมครับ พอรู้สึกจับครั้งแรกเป็นไงครับ
สบายมากครับ
สบายมากเลยใช่ไหมครับแฮนด์เดิมเป็นยังไง
เดิมเมื่อยครับ
เมื่อยใช่ไหมครับนะครับ เพราะว่าตัวนี้พับเข้าหาตัวแปดองศาของเดิมเนี่ยมันจะกางออกนะครับ แล้วเวลาเราขี่อะตึงมือนะครับ แขนเราก็ตึงนะไอ้นี่แขนเราหย่อนนะ นี่แขนเราหย่อนนะ นี่ไม่ใช่ผมไม่ได้จ้างเขามานะเขามาซื้อของผมนะ อันนี้ก็คือเขางองอมือได้นิดนึงเวลาขี่ก็จะสบายขึ้น แล้วก็เวลากรณีมุดนะครับ มุดในถนนที่เป็นพื้น เป็นอยู่ในย่านของเมือง ขี่ในเมืองก็ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะมีประมาณนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมที่มาร่วมคลิปโอเคไปเดี๋ยวมาดูติดตั้งตอนสุดท้ายกันเลย let's go ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ADV หนึ่งหกศูนย์ นะครับ กับใส่ Piranha Flex Bar นะครับ ลูกค้าใส่เป็นมากับปั๊มดิสแขวนของเหมือนเดิมนะอันนี้อีโซเกเหมือนเดิมเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ ตัวล็อตนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้กับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ สามห้าศูนย์ หรือว่าเป็นมอไซค์รุ่นอื่นๆ ที่รองรับกับแฮนด์อ้วนนะครับ ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ ตัวขนาดบาร์ตรงนี้ขนาดเท่า ยี่สิบสอง บิตนะครับ เท่ากับตัวนี้นะครับ สามารถยึดตัวขายึดกระจก หรือว่าเป็นสวิตช์นะครับ หรือว่าจะเป็นขายึดโทรศัพท์ได้ตามปกตินะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ราคาเปิด pre สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่อยากสนใจอยากไป pre นะครับ ไป pre ที่แฟนเพจปิรันย่าได้นะครับผม ส่วนหน้าร้านนะครับ มีสีแค่สีแดงกับสีเทานะที่พร้อมขายราคา สามพันแปดร้อย บาท ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าสอบถามมาที่แฟนเพจ สอบถามคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้ไปแล้วครับ เจอกัน